สวัสดีค่ะ พบกับสุขเมื่อได้ทำ วันนี้จะพาทุกคนไปทำเมนูเค้กกล้วยหอมอย่างง่ายๆ แถมรสชาติยังอร่อยอีกด้วยค่ะ ส่วนผสมมีดังต่อไปนี้ แป้งเค้กกล้วยหอมสุกงอม ไข่ไก่ น้ำมันรำข้าว น้ำตาลทราย เบกกิ้งโซดา ผงฟู น้ำมะนาว เกลือ และก็อัลมอนด์ค่ะ ใช้ช้อนบดกล้วยให้ละเอียด หรือใครจะใช้เครื่องปั่นก็ได้ค่ะใส่น้ำมะนาวลงไป มะนาวจะช่วยให้กล้วยไม่ดำ และยังทำให้ขนมของเราฟูอีกด้วยค่ะ ตอกไข่ทั้งสามฟองใส่ชามผสมค่ะ ถ้าใครได้ไข่สดใหม่มาทำขนมจะช่วยให้ขนมฟูมากยิ่งขึ้นค่ะ ใส่น้ำตาลทรายแล้วก็คนจนน้ำตาลละลายค่ะ น้ำตาลทรายปรับลดได้ตามชอบ หากกล้วยสุกงอมมากก็ใส่น้ำตาลน้อยลงค่ะ ร่อนแป้งเค้ก ผงฟู เบกกิ้งโซดา และก็เกลือลงชามผสมค่ะคนแป้งให้สม่ำเสมอจนส่วนผสมเข้ากันไม่มีเม็ดก้อนๆใส่น้ำมันรำข้าวแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันค่ะสุดท้ายตามด้วยกล้วยบดแล้วก็คนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันตักใส่กล่องฟอยล์หรือว่าถาดอบขนมอื่นๆที่มีในบ้าน เคาะ หนึ่งถึงสอง ครั้งเพื่อไล่ฟองอากาศออก จะช่วยให้เวลาอบขนมได้ทั่วถึงกัน ตกแต่งหน้าขนมด้วยกล้วย อัลมอนด์ หรือว่าใครจะใช้ลูกเกดหรือผลไม้อื่นๆก็ได้ค่ะ วางถาดตรงกลาง อบไฟบนล่างไม่พัดลม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาประมาณ ยี่สิบ นาที หลังจากนั้นยกลงชั้นล่าง อบด้วยไฟล่าง หนึ่งร้อยห้าสิบ องศาอีกประมาณ ห้า นาที หรือจนกว่าขนมจะสุก ทั้งนี้อยู่ที่เตาของแต่ละบ้านด้วยนะคะ เค้กกล้วยหอมของเราเสร็จแล้วค่ะ ส่วนตัวชอบสูตรนี้มาก เพราะว่าทำง่าย ใช้แค่ตะกร้อมือก็ทำได้แล้วค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ แล้วพบกันใหม่เมนูหน้าค่ะ